สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆทุกๆคนนะคะ มาพบกับครูยิ้มในกิจกรรมเสริมพิเศษนาฏศิลป์ไทยและโขนกันค่ะ ครูยิ้มจะมาสอนเด็กๆในหัวข้อเรื่อง นาฏยศัพท์ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะว่านาฏยศัพท์คืออะไรและความหมายของเขาจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องนาฏยศัพท์ เด็กๆจะต้องรู้ความหมายของนาฏศิลป์ก่อนนะคะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นั่นก็คือ เรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมารู้จักนาฏยศัพท์ เรามารู้จักนาฏศิลป์กันก่อนนะคะ นาฏศิลป์คือ ศิลปะการฟ้อนรำที่มนุษย์ประดิษฐ์ดัดแปลงขึ้น เพื่อให้เกิดความบันเทิง ซึ่งอาศัยดนตรีและการขับร้อง แสดงถึงวัฒนธรรมที่เก่าแก่ มีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ซึ่งตามหลักของนาฏศิลป์ไทย การฝึกหัดนาฏศิลป์ต้องเรียนรู้จากท่ารำพื้นฐาน เรียกว่านาฏยศัพท์ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
นาฏยศัพท์หมายถึงคำที่ใช้เรียกลักษณะหรือกิริยาท่าทางการแสดงของนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบ ตั้งวง ประเท้า เป็นต้น โดยใช้อวัยวะทั้งศีรษะ ใบหน้า ลำตัว แขน ขา มือ และเท้า ผสมผสานเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดเป็นท่ารำค่ะ
และวันนี้นะคะครูยิ้มก็จะมาสอนนาฏยศัพท์พื้นฐานให้เด็กๆได้ลองปฏิบัติตามกันนะคะ ท่าที่หนึ่งนั่นก็คือการจีบค่ะ ใช้นิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ และกรีดนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วให้ตึงเลยนะคะ ท่าที่สองการตั้งวงค่ะ ปลายนิ้วมือตั้งขึ้นทั้งสี่นิ้วเลยนะคะ และที่สำคัญเลย นิ้วมือของเด็กๆจะต้องเรียงชิดกันด้วยนะคะ และหลังจากนั้น นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การจีบและการตั้งวงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เวลาที่เด็กๆอยู่บ้านนะคะ หมั่นฝึกฝนท่าจีบและท่าตั้งวงอย่างสม่ำเสมอนะคะ และจะเกิดความสวยงามของท่ารำค่ะ คลิปวิดีโอหน้าครูยิ้มจะมาสอนนาฏยศัพท์ ลักษณะของการจีบ และการตั้งวงทั้งสามระดับ จะเป็นยังไงนั้นรอติดตามชมกันนะคะ
สนุกกันไหมคะเด็กๆ การเรียนนาฏยศัพท์พื้นฐานไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆหมั่นฝึกฝนท่าจีบ และก็ท่าตั้งวง ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ และเด็กๆก็จะได้ท่าทางที่สวยงาม สำหรับวันนี้นะคะ ครูยิ้มจะต้องขอตัวไปแล้ว และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ